พลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ได้ลงพื้นที่แนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมพื้นที่ การดำเนินการดังกล่าวนี้นะคะมีขึ้นภายหลังเกิดเหตุความไม่สงบในพื้นที่โครงการ เค เค Park ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีนในฝั่งเมียนมาทำให้กลุ่มทุนและพนักงานชาวต่างชาติที่หวาดกลัวก็มีการลักลอบหลบหนีข้ามมายังฝั่งไทยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาจังหวัดตากก็มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าเพื่อแก้ไขปัญหานี้และก็ให้ความช่วยเหลือชาวต่างชาติที่หลบหนีมาทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนจาก ยี่สิบแปด สัญชาติ ซึ่งชาวต่างชาติเหล่านี้นะคะต้องบอกว่าได้รับการดูแลอย่างดีที่พื้นที่พักรอการคัดกรองสองแห่งก็คืออาคารจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองและกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หกเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดแยกโดยจะมีทีมสหวิชาชีพค่ะเป็นไปตามกลไกการส่งต่อระดับชาติต่อไปนั่นเอง